สวัสดีครับ วันนี้ผมนะจะมาคุยกับเพื่อนๆ RC อาจจะมีสาระมากมายนะครับวันนี้นะฮะ ที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขอวางค้อนนิดนึง นั่นก็คือสินค้ามากมายที่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทาง oospeed นะมีแผนการตลาดยังไงในไตรมาสที่3ที่4หรือพูดง่ายๆปลายปีนี้มีความสนุกอะไรให้คุณบ้างนะฮะเราเริ่มกันเลยดีกว่าโอเค ตอนนี้นะฮะเรามีสปริงนะฮะวางจำหน่ายเรียบร้อยนะสปริงเป็น 2 level นะฮะ ก็คืออย่างนี้นะฮะ 2 level ก็หมายถึงว่ามันมี 2 ระดับนะฮะอยู่ในตัวนะฮะแรกๆเนี่ยเวลาคุณใช้ตัว Super Soft เนี่ยมันอาจจะได้รับความเป็นนุ่มๆมากๆนะฮะแล้วพอสักพักหนึ่งเวลาคุณใช้ไปถึงจุดกลางของมันก็จะมีความ แข็งมากขึ้นนะฮะก็จะเป็น 2 level นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนเคยทดลองแล้วนะฮะอันนี้ก็ เราว่า ประสบความสำเร็จมากก็ขอขอบคุณมากๆนะครับว่าสำหรับตัวนี้นะยอดขายก็ สัปดาห์แรก500ชุดขอบคุณมากครับ ต่อมาก็ Speed Toro นะฮะตอนนี้ผมไม่ได้ถือตัวการ์ดมาด้วย Speed Toro ตัวนี้ใช้ดีมากนะสำหรับคนที่มีงบระดับหนึ่งคือเคยใช้ Speed มาหลายรุ่นแล้วอยากใช้รุ่นที่บลูทูธอยากใช้รุ่นที่ functional มันดีมากๆนะฮะวันนี้ผมก็ร่วมกับพี่โน้ตนะคือผมไปเป็นตัวแทนจำหน่ายของพี่โน้ตด้วยว่าเอ้ยพี่ผมขอ Speed พี่มาขายหน่อยนะฮะแล้วจัดมาให้นะก็มีตามนี้นะฮะหลายสีมากเพราะฉะนั้นติดต่อได้นะสั่งทางพี่โน้ตโดยตรงถ้าใครรู้จักหรือสั่งทาง OO ได้ด้วยนะฮะเรามีจำหน่ายครับ ต่อมาที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ นี่เลยครับ FXXD VIP นะสำหรับรถ FXXD VIP ต้องบอกว่ามีความนิยมสูง เพราะว่ามันเป็นรถขับ 2 ที่มาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มก็คือมันจบในค่ายของมันคือ MST นะสามารถเล่นขับ 2 ได้อย่างดีมากๆนะจนได้รับความนิยมไปทั่วประเทศนะเพราะนั้นเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนนะสำหรับคนที่สนใจนะอยากจะเล่นรถขับ 2 หมายถึงอะไรรถที่ขับเฉพาะ 2 ล้อหลังล้อหน้าจะไม่มี Universal หรือไม่มีการขับเคลื่อนนะ แบบนี้นะ ให้มาเล่น FXXD VIP หรือว่า FXXD รุ่นธรรมดาไซส์ S นะตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณเช่นกันนะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศประมาณ กี่รายนะสัก15 รายได้ไหม15 รายทั่วประเทศนะ ก็ขอบคุณมากๆนะมีที่ชลบุรี พัทยานะที่ผมจำได้แล้วก็มีที่ แถวกรุงเทพก็จะมีนะฮะร้านเทอร์โบฮอบบี้ของพี่โน้ตนะเหมือนกันนะแล้วก็ SL นะที่สะพานเหล็กนะแล้วก็ที่ Zero Two นะหรือร้านป้าหมากนะ สามารถสอบถามได้ ข้อดีของมันนะสำหรับรุ่น VIP ราคา 20,000 กับ 500 บาทนะซึ่งเรากำลังจะขึ้นเป็น 20,000 กับ 1,000 บาทในล็อตหน้านี้นะฮะต้องขออภัยด้วยว่ามันต้องขึ้นนะ ชิ้นงานเป็นอลูมิเนียมเกรด 7075 หรือ high grade มากๆนะ แต่งเต็มอลูมิเนียมสีแดงฉาดทั้งลำนะฮะ ที่สำคัญนะตัวนี้ พร้อมใส่ชุดไฟเนี่ยแล้วก็เล่นได้เลยฮะไม่ต้องไปโมเพิ่มนะ มีอุปกรณ์ gyro อยู่ในตัวนะสีเงินก็มีนะเดี๋ยวกล้องช่วยมาดูสีเงินนิดนึงนะจะได้เห็นชัดๆนะฮะ นี่แหละครับ สำหรับคนที่สนใจนะก็ติดต่อได้นะฮะ แล้วผมให้ดู DS ที่หนึ่งที่เป็นกระแสตอนนี้นะเราจำหน่ายไปวันหนึ่งเมื่อวันก่อนนะเราเข้ามา30คันนะ ตอนนี้เหลืออยู่คันสุดท้ายในมือของผมฮะ สัปดาห์หน้ามาเพิ่มอีก30คันนะ แล้วก็ หวังว่าจะกระจายให้ทุกท่านนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับสินค้าหรือยังตัดสินใจอยู่หรือเก็บตังค์อยู่นะประมาณวันอังคารหน้านะมีสินค้าเข้ามาอีก30คันนะหรือสำหรับคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเปิดร้านค้าซีที่ผมขอพูดถึงนิดนึงคนที่สนใจการจำหน่ายนะวันนี้รถมันมีพัฒนาการเยอะมากมีรถพร้อมเล่นรถไม่พร้อมเล่นมากมายนะตอนนี้รถที่กำลังกระแสนิยมคือรถขับ2ผมก็เลยขอเชิญชวนนะ เข้ามาฮะ ร่วมจำหน่ายตัวนี้นะฮะสามารถติดต่อได้ที่ oospeed เลยนะฮะหรือติดต่อที่สะพานเหล็กนะร้านเทอร์โบฮอบบี้ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะฮะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการขายขอให้คนเล่นประสบความสำเร็จกับการเล่นนะแล้วก็ประสบความสำเร็จชัยชนะนะ และที่สำคัญผมฝากไว้อีกนิดนึงนะ สำหรับคนที่สนใจรถขับ2นะฮะตัวนี้สามารถติดต่อเราได้โดยตรงแล้วก็อย่างที่ว่าไปแล้วแล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามานะเกี่ยวกับเรื่อง RFX ที่ผมจะฝากให้ก็คือว่าตอนนี้นะฮะสินค้าจาก MST เนี่ยต้องได้รับบอกว่าได้รับความนิยมทั่วโลกอย่างล้นหลามนะผมต้องย้ำว่าทั่วโลกนะโดยเฉพาะในประเทศไทยผมเชื่อว่าปลายปีนี้จะได้รับความสนใจอย่างมาก รีบฮะ คุณรีบมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราฮะสำหรับคนเล่นฮะรีบย้ายค่ายฮะชุดไฟ เดิมฮะรถใหม่ฮะ เปลี่ยนชุดไฟเดิมเปลี่ยนรถใหม่แต่ชุดไฟเดิมนะย้ายค่ายมาอยู่กับเราได้นะแล้วก็ผมจะมีแคมเปญให้กับร้านค้าทุกร้านนะจะมีป้ายแบนเนอร์ของ MST ไปนะแล้วก็จะมีแคตตาล็อกอะไรมากมายไปนะแล้วก็ติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันฮะ สำหรับสปริงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วก็เต็นท์แล้วก็มีนะและอื่นๆอีกมากมายนะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะอากาศค่อนข้างร้อนนะ แล้วพบกันนะกับเทปหน้าสวัสดีครับ